ใส่รองเท้าด้วย
Bitte?
รองเท้า
Ja. Mit Schuhen ins Bett rein.
อือฮะ
Ja. Aber nicht zu Hause, okay?
เอสมาน
Ja.
หมอบอกแขนหน่อยไป แขนหน่อยสำหรับ นี่ <laughs> แล้วบอกไม่หน่อยหรอกแขนฉันใหญ่อยู่อะ รอ ไม่ให้ขับรถ ไม่ให้ขึ้นรถเมล์ ยกขึ้นแท็กซี่ ตอนแรกลุงใจเพื่อนมารับเลย เกรงใจเพื่อน สบายเลยไม่กลัวแล้ว ตอนแรกก็กลัวเนาะครั้งแรกที่ทำ ตอนแรกก็กลัว ตอนแรกก็กลัว ฟื้นตอนหมอยังไม่เสร็จ
Du musst sagen, hurra, ich lebe noch.
เจ็บท้องเข้าห้องน้ำหมอบอกไม่ใช่ หมอบอกว่าไม่ใช่ มันเป็นแค่ความรู้สึกแบบว่า หมอเอาลมเข้าไป หมอเอาลมเข้าไป มีความรู้สึกว่า เจ็บท้องเข้าห้องน้ำเนาะ มีอะไรอยู่ตรงหูนี่ แล้วก็แขน แล้วก็เข็ม เนี่ย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
Ja, der Blutdruck.
เก็บเร็วมากห้อง Schnell Arbeit ตรวจเสร็จแล้วได้จดหมาย รอหมอมาคุยว่า เจออะไรมั่งในลำไส้